นี่คือสมาร์ทวอทช์หน้าจอใหญ่แต่ได้สเปคครบครันในงบราคามินิสมชื่อ ได้แก่ Kieslect KS Mini ที่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ตรวจวัดออกซิเจนในเลือด วัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วยังสามารถกดรับสายโทรออกได้ผ่านตัวนาฬิกานี้เลย ทั้งหมดนี้ที่พูดมาอยู่ในงบราคาแค่พันนิดๆ จะน่าสนใจไหมเดี๋ยวคลิปนี้เฟซมารีวิวให้ดูกันค่ะ เราจะมาแกะกล่องกันก่อนนะคะ ตัวกล่องก็ถือว่ามีการดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆ มีการโชว์รูปลักษณ์ของตัวนาฬิกาออกมาเลยพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ รอบๆกล่องนะคะ รวมถึงว่าสเปคในส่วนของด้านหลังด้วย หากเราเปิดออกมาเนี่ยแน่นอนก็ต้องเจอกับตัวนาฬิกาด้านใน ตัวนี้เป็นรุ่น KS Mini นะคะ สีเฟซได้มาเป็นออกแบบสีน้ำเงินนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันสำหรับของแถมอื่นๆที่ให้มาค่ะ ก็จะมีตัวสายชาร์จแบบ magnet มีใบคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นของที่ให้มาทั้งหมดนะคะ มาใน section แรกค่ะ เกี่ยวกับสเปคแล้วก็การดีไซน์ของน้อง KS Mini เนาะตัวนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเฟซจะมารีวิวให้ดูกันว่า หลังจากได้ลองไปใช้งานจริง ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สเปคที่ให้มาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน เริ่มกันที่ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชนิดหน้าจอ AMOLED สีสันดีมากๆ ใช้ออกแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสู้แสงพอสมควรนะ สามารถเห็นได้ชัดตอนเราออกไปวิ่งข้างนอกหรือว่าอยู่ outdoor ต่างๆ ตัวหน้าจอค่ะให้มาอยู่ที่ 1.78 นิ้ว ถือว่าใหญ่พอสมควรนะ แต่ว่าบริเวณขอบรอบนอกเนี่ยมีความหนาแต่ก็ยังรับได้อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะทุกคน ถามว่าลื่นไหมในงบราคาแค่พันนิดๆเฟนว่ามันโอเคเลยเนี่ยเราใช้เลื่อนทั่วๆไปสามารถใช้งานได้นะคะ ตอบสนองได้ดี เฟนว่าในงบเท่านี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเนี่ยเรามี notification เด้งขึ้นมาด้วยนะคะ แน่นอนว่า Smart Watch ตัวนี้เราสามารถอ่าน notification ไม่ว่าจะเป็น Twitter Line Facebook Messenger เนี่ยก็จะมีการรับข้อความเข้ามาแบบนี้เลย ส่วนเรื่องของฟอนต์การแสดงผลต่างๆเนี่ยอันนี้จะมีรองรับทั้งภาษาไทยมาแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด notification ให้ดู แต่ว่าตัวฟอนต์เนี่ยอาจจะต้องเพ่งมองกันสักนิดนึง เพราะตัวฟอนต์ค่อนข้างจะมีขนาดที่เป็นแบบบางๆอ่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อควรรู้สำหรับนาฬิกาตัวนี้นะคะ ใครที่อยากจะหาสมาร์ทวอทช์เอาไปดูพวก notification ไปดูแชทต่างๆเนี่ยใช้งานได้เลย ต่อมาจะเป็นเรื่องของตัวเรือนค่ะ อันนี้เฟนเลือกมาเป็นสี blue หากเราโดนแสงเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันจะแบบรับกับแสงดีมากๆ สวยมากตัวนี้ จริงๆสำหรับแบรนด์ Kieslect เนี่ยค่อนข้างจะขึ้นชื่อในด้านของสมาร์ทวอทช์สำหรับสายแฟชั่นนะคะ เพราะว่าเราใส่แล้วเนี่ยมันดูดีทุกสถานการณ์เลย เอาจริงเอาออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายออกกำลังกายหรือว่าไปพบปะผู้คนข้างนอกเนี่ยก็ดูไม่ออกเลยนะว่าอยู่ในงบแค่ราคาหลักพันเท่านั้นสำหรับตัวเรือนนี้นะคะเขาเลือกใช้เป็นวัสดุโลหะค่ะ แต่ว่าตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยใช้เป็นวัสดุพลาสติก ในด้านฝั่งซ้ายนะคะเขาจะมีตัวคาวเอาไว้ หมุนปรับ volume ได้ รวมไปถึงว่ากดเปิดเครื่องในการควบคุมการใช้งานต่างๆไปด้วยกัน ในส่วนของสายรัดข้อมือค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบสายยางนะทุกคน วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยาก เราใส่ไปปุ๊บเลือกขั้นล็อกให้ดีที่แบบเราต้องการ ข้อมือเล็กอย่างเฟสเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้เทียบเท่ากับข้อมือเด็กได้เลย เลือกเป็นขั้น 1 ขั้น 2 ค่อนข้างจะให้ขั้นมาเยอะพอสมควร แต่ว่าจะมีนิดนึงที่เฟสแอบติดตอนช่วงใช้แรกๆเนี่ยใส่ได้ค่อนข้างยากนะคะ แต่พอใช้งานไปเรื่อยๆสัก 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยน้องก็จะมีการขยายเกิดขึ้น แล้วก็จะใส่ได้ง่ายมากขึ้น ถามว่ากระชับมากน้อยแค่ไหนในการใส่ออกกำลังกายก็ถือว่ากระชับพอสมควรนะ รวมไปถึงถ้าเกิดเราเอาไปล้างมือหรือว่าไปที่ที่แบบเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยสายยางก็จะตอบโจทย์ในส่วนนี้มากกว่าค่ะสำหรับตัวสายจะมาในสายสีดำแบบนี้พร้อมกับโลโก้แบรนด์อยู่ตรงนี้ด้วย โดยรวมออกมาก็ถือว่าหน้าตาดีมากๆนะทุกคนนี่ใส่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ข้อมือเฟซเล็กด้วยแหละมันเลยอาจจะดูแบบแปลกๆไปหน่อยแต่ถ้าเกิดมือผู้หญิงที่ใหญ่มากกว่านี้หรือว่ามือผู้ชายเฟซว่า กำลังเข้ากันดีเลยมาในส่วนของด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะมี PPG Sensor อยู่ตรงกลาง เอาไว้วัดข้อมูลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นระดับออกซิเจนในเลือด คุณภาพการนอน อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ในตัวมีระบบสั่นมาให้ด้วย พวก notification เด้ง หรือว่ามีการตั้งปลุกอะไรต่างๆเนี่ยน้องก็จะมีการสั่นขึ้นมานะคะ ถือว่าสั่นแรงเอาเรื่อง แล้วก็แน่นอนที่เรา spoil ไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปว่าน้องอ่ะสามารถใช้โทรเข้าโทรออกได้นะคะ เพราะว่าในตัวเขาจะมีไมโครโฟนมาให้ แล้วก็จะมีลำโพงด้วย ยังไงถ้าเกิดใครอยาก test ฟังเสียงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเฟซทำ section แยกไว้ให้สำหรับแบตเตอรี่ด้านในที่ให้มาอยู่ที่ 280 มิลลิแอมป์นะคะ โดยแบรนด์เนี่ยแจ้งไว้ว่าจะสามารถใช้ได้ยาวนานถึง 20 วันเลย แต่ที่เฟซลองไปใช้งานจริงมา ถ้าเกิดคุณเป็นสายออกกำลังกายเยอะๆ ใช้งานทุกวันเป็นประจำต้องการจะวัดค่าที่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ ประมาณ 3-4 วันเนี่ยน้องก็อาจจะแบตหมดได้ แต่ถ้าเกิดคุณใช้งานในออฟฟิศทั่วไปดูแค่การแจ้งเตือน ใช้ remind เล็กๆ น้อยๆ อันเนี้ยแบตค่อนข้างจะอืดพอสมควร 10 วันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ อันนี้เฟซใช้งานมา 2 อาทิตย์ชาร์จไปแค่ครั้งเดียวเองทุกคน แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการป้องกันฝุ่นน้ำต่างๆ อันนี้รองรับเป็นเทคโนโลยี IP68 นะคะ สามารถลงน้ำได้ลึกอยู่ที่ 1.5 เมตร แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้แบบ เอาไปจุ่มหรือว่าว่ายน้ำไปกับน้องเลย เพราะว่าหน้าจอเนี่ยอาจจะมีการขยับเขยื้อนได้ จอค่อนข้างจะ sensitive นะคะก็จะเป็นประมาณนี้โดยรวมสเปค หลังจากที่เจาะลึกในส่วนของสเปคกันไปแล้วนะคะ มาดูในฟีเจอร์กันต่อบ้างว่าแบบเฮ้ยตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างอะถ้าเกิดเรากดมาปุ๊บเนี่ยจะเด้งมาในส่วนของการ work out นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับโหมดการออกกำลังกายต่างๆ ตรงนี้เนี่ยรองรับถึง 60 โหมดกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งปั่นจักรยาน หรือถ้าเกิดใครอยากจะมาราธอนข้ามประเทศเนี่ยนาฬิกาตัวนี้ก็มีโหมดการเก็บการเดินทางข้ามประเทศอีกด้วย ดีมากๆนะทุกคน แล้วก็ในตัวนาฬิกาตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มี GPS ติดมาให้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการจะใช้แนะนำให้เชื่อมต่อกับมือถือ แล้วก็ถือมือถือไปด้วย ถือ watch ไปด้วยเนี่ย ก็จะสามารถใช้งาน tracking ข้อมูล GPS ได้ ถ้าถามว่าด้านในเนี่ยเราสามารถเซตอะไรได้บ้าง ก็จะมีเซตเรื่องของกิโลเมตร ต้องการจะวิ่งกี่กิโล ต้องการใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ต้องการจะ burn แคลอรี่เท่าไหร่นะคะแล้วนอกจากการจะไว้เช็คเกี่ยวกับโหมดกีฬาแล้วเนี่ย ยังมีในส่วนของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจอีกด้วย ตรงนี้เขาจะ record เก็บไว้ตลอดทั้งวันเลยนะทุกคน ถ้าเกิดใครใส่ทั้งวันแต่อันนี้เนี่ยเฟซเอามารีวิวให้ดูกันเนาะ ซึ่งการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเราสามารถมาประยุกต์ใช้ในการลดน้ำหนักได้อีก ถ้าเกิดใครวิ่งอยู่ในช่วงหัวใจโซน 2 เนี่ย ก็จะสามารถดึงไขมันออกมา หรือว่าใช้ในการแบบวัดประสิทธิภาพต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ใช้ควบคู่กันจะดีมากๆเลย นอกจากการวัดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วเนี่ย ยังมีในส่วนของวัดอัตราออกซิเจนในเลือดอีกด้วย เช่นเดียวกันค่ะ คือน้องอะ tracking ให้ตลอดทั้งวันเหมือนกัน เราไม่ต้องเข้ามาแบบใส่หรือว่ากดอะไรอย่างนี้ ตรงนี้เขาจะ tracking ให้อัตโนมัติ และถ้าเกิดเราเชื่อมต่อในแอปพลิเคชันของทาง KOS เนี่ย ก็จะมีการโชว์ข้อมูลในแอปอีกด้วย จริงๆในโหมดของการวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ย เหมาะกับคนที่เคยเป็นโควิดมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วแบบอยากรู้ว่าร่างกายเรายังโอเคไหม โหมดนี้เฟซว่าดีมากๆเลยนะ นอกจากนี้ค่ะในตัวนาฬิกา ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือไว้ เรายังสามารถโทรหาคนข้างนอกได้อีกด้วย ก็สามารถกดเบอร์แล้วโทรออกได้เลย มันก็จะไปเด้งในมือถือนะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครโทรมา ก็สามารถคุยผ่านตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเขามีไมค์กับลำโพงมาให้เนาะอย่างที่บอกไป ในส่วนของโหมด Breathe นะคะ จะเป็นการฝึกหายใจบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้โฟกัสกับงานเยอะมากเกินไป ตัวนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็น Relax and Focus Mode ไปในตัวสำหรับสายวิ่งที่ออกไปเป็นก๊วนอยากถ่ายรูปหรือว่าไปคนเดียว ก็สามารถตั้งกล้องไว้ไกลอย่างเช่นมือถือของเราเนี่ย แล้วก็กดเปิดโหมดคาเมล่านี้นะคะเขาก็จะจับเวลาให้เลือกได้เลยว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบวิ่งกดตรงมือถือ อันนี้กดผ่านนาฬิกาได้เลยสะดวกมากทุกคนชอบสายเซลฟี่อะเนาะ แล้วก็ใครที่เป็นสาย tracking การนอนหลับนะคะ ตัวนี้มีการรองรับอีกด้วย แต่ว่าก็ต้องใส่ในตลอดทั้งคืนเลยเนาะเฟซก็ยังไม่ค่อยได้แบบเอาไป test มากนักสักเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ แล้วก็ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของ notification อันนี้เราสามารถแบบเชื่อมต่อกับมือถือไว้ แล้วก็ดู notification ต่างๆ อย่างเฟซใช้บ่อยก็จะมี LINE เนาะ มี Twitter เขามี notification เด้งมาให้เลย ตัวฟอนต์ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้มีการรองรับภาษาไทยนะคะ ส่วนสุดท้ายในด้านของฟีเจอร์ที่เราสามารถปรับผ่านได้ตรงตัวนาฬิกาเลยเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของหน้าปัดข้างหน้า เลือกได้เลยว่าอยากจะให้ display เนี่ยมันขึ้นแบบไหน ถ้าอยากให้เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Kieslect เนี่ยก็แนะนำเป็นอันนี้เลย ค่อนข้างจะสวยนะทุกคนมีข้อมูลที่ครบ แต่ถ้าเกิดเราโหลดในแอปมาเพิ่มเนี่ยก็จะแบบมีหลากหลายมากยิ่งขึ้น อันนี้เฟซโหลดมาแบบดีมาก จะแต่งตัวเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักหน่อย ก็มีเหมือนกัน หรือถ้าเกิดใครเป็นสายที่ต้องเอาตัวนี้เนี่ยไปออกงานข้างนอกเฟซว่าแบบนี้ก็สวยดีนะแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลย และนอกจากที่เราจะมี Smart Watch แล้วแอปก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราขาดไปไม่ได้นะคะ ตัวนี้เขาจะใช้เป็นแอปพลิเคชัน KOS นะทุกคน ในส่วนของหน้าตาแอปเดี๋ยวเฟซจะขึ้นให้ดูอย่าไปโหลดผิดนะคะ มีรองรับทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS นะ สามารถไปโหลดได้อย่างเฟซใช้เป็น iOS นะคะ เข้ามาแล้วหน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เราสามารถ record เก็บก้าวการเดินต่างๆ ได้ มีวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การนอนหลับ หรือว่าการวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากเน้นอะไรเป็นพิเศษเนี่ย ก็เอามาโชว์ตรงหน้า discard อย่างนี้ได้เลย ต่อมาค่ะเป็นส่วนของโหมด Workout อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดใครต้องการจะให้จับ GPS ด้วยเราต้องใช้มือถือควบคู่กันไปนะ ถ้าเกิดเราเนี่ยมาใช้ตรงนี้น้องก็จะมีการ record ให้นี่แบบนี้ แล้วเราก็วิ่งไปเลย หน้าจอก็จะมีการแสดงผลที่เป็นเกี่ยวกับการวิ่งต่างๆนะคะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของ My Face หรือว่า Display การโชว์ อย่างที่บอกไปว่าแบบในแอปอะมันจะโหลดได้เยอะมากแบบ มากอะทุกคน เยอะเกิน ดูดิ ดีนะ แค่ซื้อมาเปลี่ยนหน้าจอเฉยๆก็สวยแล้วเนี่ย ใครอยากได้ลายน่ารักน่ารักก็มีนะคะ เท่ๆก็มี มันเหมือนมีการแบบเสริมแฟชั่นเข้ามาใน Smart Watch ของเราโดยที่เราแบบไม่ต้องไปเปลี่ยนนาฬิกาบ่อยๆ หลายๆเรือน นี่แค่มาเปลี่ยนตัว display ข้างหน้าก็เหมือนได้นาฬิกาใหม่แล้ว ที่เฟซชอบที่สุดนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้ใช้เหมือนกันหรือเปล่า จะเป็นในส่วนของ Reminder นะคะ จะมีตั้งแต่ Notification ที่อย่างบอกไป แล้วก็จะมี Drink Water ถ้าเกิดเราเปิด on เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนให้เราว่าเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยควรจะดื่มน้ำได้แล้วนะ แต่ว่าเราอ่ะต้องเข้ามาเซตนิดนึงนะคะว่าอยากจะให้ดื่มน้ำทุกๆ 10 นาที 20 นาที หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เข้ามา setting ได้หมดเลย ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันที่แบบเรามีการพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์รับสายต่างๆ อันนี้ก็คือใช้งานได้ การดูสภาพอากาศต่างๆ ก็จะ sync กับตัวมือถือของเรา น้องก็จะไปโชว์ให้เลย ส่วน Auto Track คือน้องอ่ะจะ track ให้อยู่แล้ว เลือกเอาว่าแบบ จะ track ทุกๆเท่าไหร่นี่ตรงนี้มีมาให้ ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของหน้าจอนะคะเฟซรู้สึกว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาดูเป็นพิเศษ จะมีตั้งแต่อยากให้ display เนี่ยโชว์เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ อย่างอันนี้เฟซเซตไว้ว่าให้ 60 วิแล้วค่อยดับลงไป แต่ถ้าเกิดใครอยากประหยัดแบตมากกว่านี้นะคะ สักประมาณ 5 วิหรือว่า 10 วิ แค่หงายข้อมือขึ้นมาเนี่ย ก็ดูเวลาต่างๆ ดูข้อมูลแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่เนี้ยเรา 60 วิไปเลยค่ะ หนูขยันชาร์จแบต แล้วนอกจากนี้เราก็สามารถเซตได้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดนาฬิกาเราแบบอยู่ข้อมืออย่างนี้ อยากให้ แหงนขึ้นมาแล้วเปิดติดเลยไหมก็คือเข้ามาเซตได้ ในส่วนของ brightness นะคะจะสามารถเซตได้ทั้งหมด 5 ค่าด้วยกัน แนะนำว่าถ้าเกิดอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณ3อ่ะก็เพียงพอแล้วทุกคน แต่ถ้าเกิดไปข้างนอกเนี่ย4ก็กำลังดี 5 ก็ได้ แต่ถ้าเกิดยิ่งเปิดเยอะแบตก็อาจจะหมดไวเนาะ ในส่วนของแอปก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน แนะนำมากไปโหลดมาติดเครื่องไว้ดีมากอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปว่าในแอปนี้เนี่ยมีการรองรับภาษาไทยนะคะ แต่ที่เราใส่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเครื่องเฟซเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ใครที่ไม่เก่งอังกฤษต้องการภาษาไทยรองรับนี่รองรับเลย ไม่ว่าจะเป็นในแอปหรือว่าในนาฬิกาก็ตาม
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ test เสียงลำโพงของตัว Smart Watch ฝั่งนั้นลองพูดกลับมาได้ไหม เราอยากฟังว่าเสียงมันจะดีมากน้อยแค่ไหน
โอเคได้ยินไหม ตอนนี้กำลัง test
อันนี้โอเค ได้ยิน
ไมค์
ถือว่าได้ยินเสียง
ผ่านจากตัว
แต่อาจจะต้องแบบวางไว้ใกล้ๆปากก็จะได้เสียงที่ชัดเจนมากขึ้น
จริงเหรอ
โอเค
อันนี้ ได้ยินไหม
อันนี้ได้ยิน ได้ยินแล้วก็เสียงรอบข้างไม่มีเลย
โอเค
ได้ยินแบบแค่เสียงพูด
เออมีแบบพอขยับมีได้ยินเสียงไหมแบบกุกกักกักได้ยินปะ
อันนี้ได้ยินเสียงพูดอยู่
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เป็นไงกันบ้างคะจากรีวิวทั้งหมดรู้สึกว่าฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันหรือว่าสายออกกำลังกายก็ตามอ่ะคุ้มมากเพราะค่าตัวน้องอ่ะอยู่เพียงแค่ 1,299 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีรับประกันสินค้าให้ด้วย 1 ปี เป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าคุณใส่อย่างน้อยสัก 3 ปีเนี่ยคืนทุนและวันละ 1 บาทเองทุกคน หากใครสนใจนะคะเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้เนาะฝากน้อง KS Mini ไว้ด้วยเพิ่งมาใหม่แต่แบบถึงจะมินิแต่แจ๋วแน่นอนสำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยมันอาจจะมีบางจุดที่เฟซตกหล่นไปบ้างเนาะข้อมูลที่แบบอาจจะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy กันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปแล้วครับผมบ๊ายบาย